นักเรียนนักศึกษาที่รักทุกคนครับ วันนี้แล้วก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับคำสั่งนะครับของไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับที่ใช้โปรแกรม Arduino นะครับในการติดต่อสื่อสารหรือว่า compiler อันนี้มาเป็นตัวเขียนโปรแกรมนะครับ เรามารู้ว่าเรามาเรียนรู้ว่าคำสั่งแต่ละคำสั่งที่ใช้ในการเขียน Input Output ใช้ติดต่อสื่อสารไมโครคอนโทรลเลอร์เป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับ จากนั้นจากรูปที่เราเห็นเนี่ยครับนี่คือหน้าตาของบอร์ดนะครับ Arduino นะครับ Uno นะครับรุ่น Uno นะครับจากนั้นมันจะมี Input Output นะครับตามหมายเลขที่เราเห็นนะครับเลขศูนย์จนถึง สิบสามนักเรียนว่ามีกี่ขาครับ สิบสี่ ขาครับ สามารถเป็น Input Output ได้ สิบสี่ ขา จากนั้นก็จะมีขาบางขาที่สามารถเป็นขาอนาล็อกนะครับขาอนาล็อก ปกติแล้วขาไมโครคอนโทรลเลอร์จะเป็นจดจ่ายออกมาเป็นศูนย์กับหนึ่งหรือว่าจ่ายศูนย์กับห้าโวลต์นะครับแต่ขาที่เป็นขาพิเศษขาที่เป็นตัวหนอนนะครับ ก็จะจ่ายตั้งแต่ศูนย์จนถึงห้าโวลต์นะครับศูนย์จนถึงห้าโวลต์ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือว่าย่อยกว่านี้ก็ได้นะครับ ย่อย สี่จุดห้า สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสอง โวลต์นี่ก็ได้นะครับอ่าตัวนี้คือขาพิเศษนะครับ อีกขาตัวหนึ่งก็คือขาชุดหนึ่งก็คือขา อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ นะครับสำหรับส่งข้อมูลแบบอนุกรมนะครับ ที เอ็กซ์ ก็คือส่งออกไปนะครับ I ก็คือรับเข้ามานะครับที่เราเห็นก็มีขากราวนะครับ แล้วก็ขาอ่า analog reference นะครับจ่ายไฟอ้างอิงนะครับมาให้เพื่อที่จะทำการอ่านขา analog ที่อยู่ตรงนี้นะครับ analog in นะครับ analog in in ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด หก ขานะครับ เอ ศูนย์ จนถึง เอ ห้า คือทั้งหมด หก ขานะครับ ก็มีขา reset นะครับ ขา reset ขา สามจุดสาม โวลต์ ขาไฟ ห้า โวลต์ ขา ground แล้วก็ขาไฟ V in นั่นเองครับอ่านะครับ เรามาดูคำสั่งนะครับ การเขียนโปรแกรมไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ สามารถเขียนได้ทั้งภาษา Assembly นะครับ ภาษา Assembly แล้วก็ภาษาระดับสูงนะครับ ได้แก่ภาษา C นะครับ ซึ่งในบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ที่เป็น Arduino ตัวนี้นะครับ เราจะใช้ภาษา C เป็นส่วนใหญ่นะครับ ภาษา Assembly ภาษา Assembly แต่ก่อนเราใช้นะครับกับ ไมโครคอนโทรเลอร์ ไมโครโปรเซสเซอร์นะครับ ไมโครโปรเซสเซอร์ตระกูล แซด แปดสิบ นะครับ เอ็ม ซี เอส ห้าสิบเอ็ด นะครับ แต่ก็มีอาจารย์บางท่านนะครับ ก็ยังใช้ นะครับภาษา Assembly นะครับ โหลด A มาเก็บใน Register B อะไรสักอย่างนะครับ ตอนนี้ ก็ไม่มีไม่ค่อยมีใครมาใช้กันแล้วนะครับ ก็ใช้ภาษา นะครับ นะครับ เรามาดูนะครับ เรามาดู ภาษาที่เราใช้กันนะครับ โครงสร้างของภาษา C Microcontroller ครับ Arduino นี่ครับ โครงสร้างภาษา C เราจะใช้ C พัดพัดหรือว่า C บวกบวกนะครับ โครงสร้างหลักๆนะครับ โครงสร้างหลักๆก็จะมีฟังก์ชัน สองฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชัน แรกคือเขาเรียกว่า setup ฟังก์ชัน setup นะครับ setup ทำหน้าที่ในการอะไรครับ ในการ ตั้งค่ากำหนดค่าต่างๆ ในส่วนที่ เราต้องการทำเพียงครั้งเดียวนะครับ เพียงครั้งเดียว จากนั้นเมื่อทำเพียงครั้งเดียวเสร็จเรียบร้อยแล้ว โปรแกรมจะเข้ามาทำใน ฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชัน loop นะครับ ฟังก์ชัน loop นี้จะวนไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ